นั้นนะชำนาญจบเราในเองอย่างต่อที่หลัง ตีไม่มีลืมตีน้อยคอมหมด พ่อก็นั่งยิ้มเขาบอกไม่เคยเรียนมาหรอกของนะอืม <laughs> เขาสนใจอะเพเพเขาก็รักเครัก คือว่าเวลามีวิกนะ ตอนบ่ายเนี่ยจะจ้างเขาจะไปรับอะ มันยกอำนาจใส่เรือ นาดแห่แห่ป้ายโฆษณาเขาจะติดป้ายข้างข้างเรือแจวอะ กองลูก เด็กตีตุ้ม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 แล้วก็ตีหน้าแล้วตีแล้วเรื่อยเลยเช้าแล้ว
แห่ไปกับเรือเนี่ยนะครับ
ใช่พ่อแล้วด้วยมันยังเข้าคงเล็กคงน้อยผ่านบ้านอาจารย์ประถมบ้านอาจารย์ประถมนี่ก็ ลูกชายปู่ปนนะปู่ปนน้องปู่ผานนะ
ครับ
อาจารย์ประถมก็เป็นครูแล้วเป็นดนตรีอย่างนี้เลยระดับเขาเป็น เขาเรียกเขาหลวงเรียกพี่ แล้วเขาหลวงก็เทนาแกจะตีทุ้มโอ้โหจะตีทุ้มออกเชิดจีนนะ นั่งฟังเพลินแล้วละแต่พี่จรูนเขาจะตีคล้องวงวงกลางของมอญนะเขาเป็นคนคล้องพี่จรูนน้องไม่อาบอ่ะ ฟังเพลินเลยแต่นี้เขา ครูอาจารย์ประถมเนี่ยเขาเราได้ยินทุกวันนะเขาอยู่บ้านเหรอเราก็ตีแห่ผ่านหน้าบ้านเขาบ้านเขาอยู่ติดกับวัดเหมือนง่ายนะ ลองไปเข้าของเล็กของน้อยของวัดปกไปบ้านอาแย่งมาเยอะวัดปกไปถึงหมดอะเขาแห่จะจ้างเขาก็แจวเรื่อยไป พอพอถึงบ้านอาจารย์ผมแล้วก็ตีเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาจะแอบฟังเพิ่มทีนี้เขาเขาคุยกับพ่อรวมร่างเขาบอก ไอ้มันนาทีละนาดกลอนมันดีนะ แล้วก็พ่อรวมพ่อรวมร่างก็ มันมีหัวเหมือนกันว่าเขาจะไปได้ไอ้นี่ถ้าได้ได้เรียนนะมันจะไปไกลเขาคุยกัน แต่นี้เขารวมร่างอ่ะเขาแอบ เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ประถมเขาได้ยินเองตีแห่ป้ายโฆษณาเขาชอบว่าเองเองมีกรณาตีดีเขาว่า ผมก็ตีสอบเด็ดเลยก็เขาไม่ได้เรียน <laughs> นั่นแหละเขาฟังรู้
ครับ
เออเขาบอกเขาจะพูดอาจารย์ประถมว่าถ้ามันได้ส่งไปเรียนที่ครูที่ทางอนาถแท้ๆแล้วไปไกลเลยนี่แหละเขาพูดเนี่ยติดติดใจเขา เขาก็ถึงชวนไปงานบางกอกก็หาพระหลวง พระหลวงบอกว่าพรุ่งนี้เย็นพอเผาศพแล้วกลับไปด้วยกันเลยแน่ทันทีเขาก็จะขึ้นมาไปรับถึงวัดบางกอกเลย
ตื่นเต้นไหมครับตอนนั้นพอโดนชวนนะครับ
นี่ เออโอ้ยตอนนี้ทำไมนั้นไอ้เรือเร็วเรือเรือไม่มีมีเรือเรือยาวเรือใหญ่อะแตงโมสีมาลาอะไรก็เรือขุนช้างขุนแผนนะมาจากแม่น้ำนู้นนะมันเข้ามาตรงนี้มันวิ่งเลย
เรือพาย
เรือเรือใหญ่ ชั้นครึ่งสองชั้นเรือแดง
มันต้องใช้เครื่อง
โอ้
ใช่
เรือแดงล่องโอ้ก็จะถึงบ้านลาลีนี่ รอห้าโมงพอพอเผาศพเสร็จแล้วก็เดินออกมา มารอที่เพลงวัดน้ำ
ครับ
เรือก็มาจอดครับ นั่งกลับถึงลาลีนี่ชั่วโมง ยังไม่ถึงดีหกโมงกว่านี่ก็ถึง เดี๋ยวไปมาต่อยต่อยเข้าบ้านแล้วไม่เคยมาแล้ว แต่นี้น้องชายน้องชายพระโลมอะอาชาญนะไอ้ตอนนั้นที่เราที่แกเดินเดินอยู่ในงาน
ครับผม
เขาเพิ่งจะเล่าให้ฟังเมื่อเร็วๆเนี่ยเขาบอก ที่เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกครูพี่นะอาจารย์นะเราเรียกเขา เขาแก่กันเขาจะเขาเรียกพี่นะแหมก็น่าดูแต่แล้วว่า แต่ก็ไล่ฟังว่า โธ่ที่พี่วนมานะเขาเห็นเขาก็มาเอ๊ะ พี่หลวงเขาเอาเด็กที่ไหนมา เดินใต้ใต้ ไม่เคยเห็นเลยเอ๊ะพี่หลวงเขาไปเอาเด็กที่ไหนมาเขาว่างั้นนะ ธรรมดาเขาบอกว่าธรรมดาบ้านพี่หลวงเนี่ยใครไม่กล้ามาลุ่มร่ามหรอกไม่กล้ามีใครมายุ่งเอ๊ะพี่ เขาเขายังเขายังไม่รู้จักชื่อหรอกว่าเด็กที่ไหนมาเขาขึ้นบ้าน ไม่มีอะไรมามีผ้ากางเกงตัวสองตัวผ้าม้าผืน และย่าพี่ก็อยู่ในในเรือน แกก็อยู่ในเรือนแล้วก็อยากจะรู้จักกันนะในเพื่อน ในเพื่อนก็ไม่ไปไหนอยู่ในครัวประจำหุงข้าว มีหน้าตรางไอ้เปียเขามาก่อนแล้วไอ้เปียกำลังต่อเราแพนอยู่ เดี๋ยวเราแพน ไอ้เปียเรารู้จักเราตั้งแต่เด็กทำงานอยู่ด้วยกันอืม เสร็จแล้ว ว่าเออได้เพื่อนแล้วเว้ยว่างั้น เออได้เพื่อนแล้วเว้ยอืมอยู่กันสองคน <laughs> ผัดกันตีนะนาดลังเดียวอะ ตอนนี้บอกเฮ้ยให้ข้าไล่ก่อนนะ พระตีข้างยิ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 งเรารีบลุกแล้วไล่เลยพอเราตีถึงสองโมงเช้าเราก็โยนให้เขาเอ้าเปียมึงเอามั่งกูเอาละกูได้ตีสี่พระตีข้างตีสี่ตีห้าตีหกตีเจ็ดตีแปดเราได้ต้องห้าชั่วโมงลูกพอเลยเรือแตกเลย
ตื่นพร้อมกันไหมครับ ตื่นนอนพร้อมกันไหมครับ
เขาเขาเราตีไล่เขาไม่ตื่นหรอกเขานอนมันขี้เศร้านอนอย่างนั้นนะมันรู้จังหวะอยู่แล้วพอได้เวลาเราทิ้งให้มันเอาเดี๋ยวรถขึ้นแล้วพอรวมเขาก็นอนอยู่ติดๆเนี่ยนะเขาไม่นกคู่หรอกเออเอ็งตีไปเถอะ เอ็งไม่ต้องกลัวข้านกคู่แล้ว แล้วยาย่าใครไปนอนในห้องเราก็ไม่กล้าตีแรงนะมันมันนิ่มๆตีร้อยพอ พอได้เวลาสองโมงไอ้เปียก็เอามัน <laughs> นี่หัวไม่ดีแล้วหัวก็ไม่ไหว ตอนเราแพนตีอยู่งั้นอุ้ยตีตรงแขนบ้านก็เทือนหมด <laughs> แต่ย่าแค่อยู่ในเรียนนะก็เปีย มันตีเบาๆย่ากระเทือนหมด <laughs> ยังจำแม่นเปีย ผมก็ตีอย่างนี้แม่ย่านกขู่หรือเปล่าไม่นกขู่แล้วมันจะเทือน <laughs> ตีตรงนี้บ้านกระเทือนแต่บ้านหลังเก่าแล้วมันไม่ใช่แน่นหนาแล้วนั่นนะ
อืม
ธรรมดาแต่บ้านเราอยู่มานานสองห้อง แล้วทางที่ย่าที่ย่านอนนั่นก็สองห้องก็มีเฉลี่ยงต่อมาแล้วก็มีหอนั่งอีกเราก็อยู่หอนั่งต่อรวมก็นอนห้องห้องนี้หัวนอนที่ตะวันออกแต่ข้างหน้าก็อยู่ปลายเท้าแต่นั่นแล้วครัวก็อยู่ฝั่งนู้นอย่างนั้นแหละ อืมแล้วไอ้แอลไอ้แอดนี่กำลังเรียน ไอ้แอลคนโตแกเรียนกำลังเรียนมแปดสมัยนั้นมีมแปดนะ เออแล้วแอดเรียนมหกไอ้งุนเรียนมสามไอ้งุนกำลังเรียนมสามอยู่ ตีนี่เลี้ยงเขา ความ นั่งมันจะนั่งได้เออเอาไว้เปียด้วยตี จะยังเขา เผาไม่เกิดนะที่ไปรู้ เรายังไม่เกิด ตีเลยตีไม่เกหรอกเรียกง่ายตี อืมนั่งก็นั่งอยู่นั่นนะ เนี่ยเพื่อนก็หุงข้าวประจำไม่ได้ไปไหน เลยเวลา ตักน้ำเนี่ยน้ำประปาเปิดไม่มีต้องไปหิ้วน้ำเดินลงมาจากบ้านนะโอ้แล้วก็บุกเลนไปหิ้วมานะ เลนมันขึ้นมาน้ำก็ขุ่นอีกแล้วมันจะทำไงแค่ไม่ตกอ่ะ ปี๊บสองใบนะเรา ค่อยๆเดิน แล้วเอาเราจ้วงริมลงไปยื่นแขนไปหน่อยจ้วงหน่อยก็ถือไอ้นี่ก็จ้วงมาค่อยๆเราจะได้ทีละสองปี๊บแล้วโอ้โหเราก็คอไม่ค่อยดี ที่เอาเอาไม่เต็มเอาเอาแค่ค่อนๆนะแต่มันเบาหน่อย ข้อเรายังยังเล็กอยู่เลยนะ แล้วก็ไปใส่โอ่งใส่โอ่งไฟก็ใช้ตะเกียงกระป๋องน้ำมันก๊าซเตารีดก็ใช้ถ่านติดไฟแดงถ่านแล้วก็ใช้รีดผ้า มันเก่ามันเก่าจะไปงานเกงขาสั้นที่จะไปงานนะมิสปอยสมัยนั้นนะนิยมใช้กันนะโอ้รีดผิด ขึ้นไปกดอย่างนี้นะ เตารีดหักอ๊อก เป็นน้าสาวก็พูดชีอยู่ว่าปทุมนารีนั่นนะ ไปหาน้า น้านะ ผมเอาตังค์ให้ผมสักสามสิบบาทสิซื้อเตารีด ลูกสามสิบบาททำไมนะ ดีจ้า น้าเขาก็ให้มา และ พอพอหลวงก็ตื่นมา ก็เห็นเตารีดใหม่ใช่ไหม ว่าใครไปซื้อเตารีดมาวะ ผมทำแตกก็ผมไปซื้อมาแล้วมึงจะต้องไปซื้อมันมาโอ้ยจะมาโห กูว่าแล้วตังค์ไหนไปซื้อตกผมไปที่หาหน้าที่ปทุม แล้วมึงไปขายตังค์แกสิบอกผมข้อแกก็ไม่ว่าเราเป็นนะ แล้วมึงไม่บอกกูมึงไปซื้อทำไมผมมาโหใหญ่ยังไม่ได้ซื้อ ก็เรียนกันเพลินไป ต่อเพลงเนี่ยวันเท่านะสามเท่านะ
อืม
ต่อก็รวมเขาว่าก็บอกจำได้แล้วบอกได้ครับ
สามเถา
สามเท่า
เราเผาเดียวป่ะ
เก็บหมดแหละ หัวไวตอนเด็กอ่ะ
ครับ
จำจำจำ แล้วแล้วตอนที่ครูมาอยู่กับพ่อรวมนี่ครูรวมนี่ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ด อยู่บ้านเทเทอายุสิบสี่ น่าจะเรียนสามปีไม่ได้ไปไหนอ่ะเรียนอย่างเดียว ต่อตอนนั้นก็เพลง
ส่วนส่วนใหญ่อยู่กับเตี่ยเทต่อเพลงอะไรครับส่วนใหญ่
เพลง เพลงหน้าพาด ผูกเพาะโลร้อยถาด
อ๋อที่ใช้กับพวกละครอะไรพวกนี้ใช่ไหม
โหมเย็นโหมเช้า ตีฆ้องอย่างเดียวมันน่าไม่ได้เรียนหรอกนะเราตีเราเอง
แล้วพวกละครเวลามาแสดงส่วนใหญ่แสดงเกี่ยวกับเรื่องอะไรครู
เราก็โหมไปก่อนโหมอย่างที่เรียนเราก็ตีโหมได้เวลาลงวา ได้เวลาแล้วเรียนรำถวายมือ เราก็ตีเพลงช้า สมัยนั้นเขานิยมเพลงช้านะ แล้วออกฝั่งไม้แล้วออกเพลงเร็ว
ลำเพลงช้า
เจเทก็ตีคล้องให้ละครก็ทรงเพลงเก่าๆอะ
แล้วส่วนใหญ่ละครมักชอบเล่นเรื่องอะไรอะ
เรื่องเราเราก็จำเรื่องไม่ได้เราก็เล่นมาเราไม่ได้จำเรื่องสมัยเด็ก เองเล่นมาข้าก็รับเองร้องมาข้าก็รับเอง เรื่องอะไรอะไรพิกุลทองพิกุลเทิงอะไรพวกเนี้ย
อืม
เออ
รุ่นโบราณ
แล้วก็งานงานปีวัดปากน้ำเนี่ยเขาจะมีทุกปีเลยกลางเดือนสามงานพระบาทปิดทองพระบาท โอ้มีลิเกมีละครมีเพลงมีเพลงเขาอยู่บางหวายแล้วก็เรียกเพลงบางหวายชาชา เชะเชะชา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 น้อยแน่เขาจะเขาก็เกินอยู่ในโรงเขาก่อนนะเขาจะร้องเก้วกันผู้หญิงกับผู้ชายยังไม่ต้องเรามันยังไม่ต้องตีหน้าละ เขาจะร้องกันพักเดี๋ยวเขาจะออกมาโชว์ข้างนอก เขายังไม่เล่นนะนะเขาจะชากันไปชากันมาร้องเกี้ยวกันนะ <laughs> กับผู้ชายกันเลยนะ แบบแบบโบราณเขาละ เดี๋ยวเสร็จแล้วเข้าโรงนี่จะออกเป็นเรื่องละเรื่องอะไรพระอภัยมาเนี่ยอีก มีแขกด้วย แขกไอ้คนแขกก็ชื่อ จำชื่อมันได้เลยนะไอ้แขก ชื่อเลชื่อเล มันเป็นลำพาดด้วยอืมเป็นอุทเลนะ แล้วเขาจะทรงเหมือนลิเกนะ อืมไม่มีอะไรมากมีโอ ตอดบาทพระเจ้าตาต้องแต่ให้เออเออเออเล่งเต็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 งมันเข้ากันพอดีเราจำ เขาไม่ร้องควรอะไรมากเขาจะร้องอะไรอะไรเขาไปเดี๋ยวก็กอดบาทพระเจ้าตาร้องแต่ให้เออเออเออเล่งเต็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 งพอดีเต็งเต็งเต็ง
โอ้โห
อันนี้ไม่มีใครตีได้เพลงไหวไอ้พวกนี้ไม่เคยตีกันเลย
อืม
ไอ้คนนี้โชคโชนไปแล้วโอ้โหสมัยนั้นเพลงไหววัดปากน้ำทุกปี อืมมีประชันกับลิเกนะกลางวัน
แล้วลิเกเปลี่ยนทุกคณะไหมครับปีหนึ่งเปลี่ยนไหม
ลิเกก็ มี มีเกไพฑูรย์หลานเจเทเขาอะเขาไม่ใครอะเป็นลูกหลานแล้วหลวงปู่จันทร์เป็นพ่อเจเทแกยังอยู่เป็นเจ้าวาด เมนเมนนี่ก็เป็นช่างไม้ด้วยปู่จันทร์นะหนังใหญ่แกก็มี อืม และเครื่องผ้าที่ที่เจเทใช้อยู่นะ แกทำเอง รางนาดรางทุ้มสองสี่เจ็ดศูนย์รางนาด เราเกิดเจ็ดห้า ก่อนเราต้องห้าปีใช่ไหม ดังทุ้มทรงเดียวกันเลยสี
ถ้างั้นคุณครูก็ทันช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเลยครับ
ไอ้ทันดิ อายุสิบสิบสองขวบ
ท่านนั่นเริ่มเรียนดนตรีกับคุณพ่อเนี่ย
เรียนแล้วโอ้โหขึ้นต้นมะพร้าวไปดูเครื่องบินมาดูมะพร้าวต้นนั้นสูงนะมันมีพระองค์เขาทำตามอยู่เดี๋ยวขึ้นไปได้ยังไงไม่รู้ ดูเห็นไอ้ยอด บางลูกแฝกเนี่ยไอ้ยอดโบสถ์แหลมเห็นเลยละที่สวนที่บ้านนะ มองเห็นเลยลิบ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 มองดูขึ้นบินแม่ก็เอกใหญ่ขึ้นไปทำไมมันตกลงมาเป็นไง โอ้โหเราไม่ยังไงไม่รู้นึกอยากจะขึ้นขึ้นไปได้ดูเลย
แต่เครื่องบินก็ไม่ได้ผ่านแถวนั้นไหมฮะผ่าน
ไม่ผ่าน แต่ถ้ามันผ่านทีต้องโอ้โหยี่สิบสามสิบลำวิ่ง ผ่านหลังคาเราสงครามญี่ปุ่นเราต้องตะเกียงเราต้อง
ดับ
บังคับแสงไม่ให้ออกมาเอากระดาษสีม่วงปิด ปิด ปิดตะเกียงสีเราก็ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่หรอก ไม่ขีดก็ใช้ไม่ได้ เครื่องบินเนี่ยมันเห็นมันทิ้งระเบิด
อืมแล้ว
แล้วหลังคาบ้านเนี่ยตัดทางมะพร้าวไป สูงสูงข้างบน ไม่ให้มันเห็นว่าเป็นหลังคาบ้าน
อ
อืมื
ม
หลังคาญี่ปุ่นนะ
ครับ
อืม เครื่องบินมาทีนึงโอ้โหมัน เนี่ยมันมันมันแล่นสวยนะวิ่งสวยนะมันได้ระดับของมันโอ้โห เป็นหน้าจัวไอ้นั่นก็ทำหน้าจัว โอ้โหมองก็ไปเต็มเต็มฟ้า
และอะไรที่มันไปทิ้งระเบิดตรงบางนกแขวกอะครับ
หวังแฝกก็ได้ขึ้นไปดูมันต้นเปล่าอ่ะ <laughs> มันมันทิ้งไอ้ ประตูน้ำอ่ะในเนินซ้ายอ่ะไอ้ไอ้จีวรขึ้นไปเปะบนต้นมะขามอ่ะ
ตอนนั้นคุณครูก็ยังอยู่ที่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
อยู่บ้าน อืม ก็ไปไปมามายังไม่ได้ออกโรงเรียนนะเพิ่งจะสิบสองขวบเข้าเรียนแปดขวบ พ่อพ่อเขาให้เรียน รอน้องน้องมันอ่อนอ่อนกับครูปีน้องปีละฝา เขาให้รอน้องน้องไปคนเดียวเป็นผู้หญิงใช่ไหม เราก็ต้องมาเข้าแปดขวบน้องเข้าเกณฑ์เจ็ดขวบเราก็เข้าแปดไปด้วยกันอยู่ชั้นเดียวกันแต่พี่ชายเขาแก่กับเราสามปีหนึ่งเขาไปเขาก่อนแหละ เขาไม่ได้ห่วงน้องนั่นพ่อเขาไปเลยมันห่างกันมากอะรอไม่ได้
โรงเรียนอะไรนะครับคุณครู
ก็เรียนอยู่วัดศิลป์วิเศษนะ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
เรียนหนังสือเวลาบวชมาบวชวัดศรีใน คือวัดศิลป์วิเศษวัดต้นม่วงชื่อเดิมนะ เดินตรงบ้านเลยเดิน